ครับก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มากับว่าพอครับปางหวนครับ ดีมันกับเข่าบล็อกไฟ ท่อสองครับ อ่าทีมงานเฮาก็กำลังสิได้ ลองซ้อมมือเบิ่ง ว่ามันสิเป็นจังได บั้งไฟใหญ่เรียนบ่ได้ครับหันมาหาบั้งไฟน้อยครับทีมงานบั้งไฟ
บอกว่านครดง
หางบั้งไฟไม้ไผ่หวาน เอาบ่ได้แล้วมาหามหาหางไม้ไผ่สังไผ่วันนี้ ทีมงานหางไม้ไผ่น้อย บางหันกัตะกกตะกัก บ่หันได้เข้าที่เข้าทาง มาช่วงนี้เฮาก็เลยมาหาอัน ลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจังได ท่อสองขนาด เมตรเศร้า แม่นมาอย่างวัน ของก็เป็นหูบหลายนะอย่างน้อยนะครับ เป็นหูบหกนะอย่างน้อย
อุปกรณ์สถานที่มันแคบ
อ่า สถานที่มันเนาะสถานที่มันละกว้างอยู่ครับ แต่ว่า หม่องที่เฮ็ดมันน้อย <laughs>
กำลังสิขย
กำลังสิขยายครับ
กำลังสิขยายออกไปอยู่
อ่าก็มีหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างครับ
เครื่องบดเครื่อง
เอ่อ
ป้านหอกป้านหู้นี่วะ
อ่า ค่าย ปางหวนเพิ่น ที่ตั้งกะอยู่ดงจงอางครับผม ค่ายน้อยๆ คุณภาพครับแก้ว มาติดตามกันเบิ่งว่ามันสิเป็นจังได สมราคาที่คุยไว้บ่
เป็นก็มาจากค่ายนี้คือกันนะครับ
ช่วงนี้ก็เตรียมไว้หลายครับ มือข้อมือหัวเตรียมไว้เบิดแล้ว รอติดตามเมืองเขาบอกเรียบร้อย ติดตามว่ามันขอดออกมาสิสวยงามขนาดใด นี่ก็บ่แม่นว่า ตัวเสียวเด้ครับ ตัวนี้มันเพิ่นอัดไว้เทศท้องบังเฮ็ดมือขวามือมือหัวมือข้อ อาจารย์เพิ่นเฮ็ดไว้ ฝากติดตามนะครับค่ายน้อยๆครับมันค่ายใหญ่ ให้มันโด่งมันดังน้ำเข้าเจ้าเนี่ย เอฟ ซี เฮา สนับสนุนกัน ฝากผลงานไว้นำ เดี๋ยวจังใด เมื่อใดไปจุดไปล่อง เยี่ยมงานเฮาสิได้ทายทำให้เบิ่ง
เดี๋ยวเตรียมข้อ
เนี่ยไหน ตาหัว
ทำหัวหนึ่งกับหัวสอง
อ๋อหัวหนึ่งหัวสองว่า
นี่หัวหนึ่ง
หัวหนึ่งหัวสอง
นี่หัวสอง สี่ข้อ
อ๋อข้อเพิ่นใส่ถุงไว้ครับ ลำโตมันก็อยู่ในถังครับ ลำโตอยู่ในถัง
ลำตัว
ยังมีกระสีไดตัวครับประมาณ
หาบังหกบัง
ห้าหกบัง ติดตามครับว่ามันสี เป็นจังได เดี๋ยวเฮาก็สิได้ลองเบิ่ง บั้งไฟ ใหญ่เพิ่นก็เล่นบ่ได้แล้วเฮาก็หันหาบั้งไฟน้อยบัดนี้ อวยครับอวยลำอวยลำ เล่นของน้อยบายของน้อย หามันดีสนอกว่า บายตะของใหญ่หลายมันเอียดเปียดเด้เขาว่า
ใบของไงแล้วมัน
ลองมาครับ กับ ทีมงานน้อยๆครับบ่ได้ มาติดตามผลงานกันเบิ่งว่ามันสิ บินได้หน่อยหลายปานใด ช่วงวังหันกระตุกตะกักแน่ สากโง่แน่สากบ่ถึงแน่บอกติดแน่ นี่เฮาก็ได้ไปเฮ็ดมาใหม่ครับ เฮ็ดมาเมื่อวานนี่ สากแรก เพิ่นอยากโง่จักหน่อย ก็เลยไปเฮ็ดมาใหม่
เปิดไข่ไหม
ครับช่วงนี้ก็ซ้ำว่า เปิดค่ายใหม่นะครับ
มันก็บ่เป็น สั่งแน่เลย
นี่เพิ่น สร้างเพิ่นก็ได้ สั่งอย่างดีนะครับ ตามขั้นตอน ข้อใดข้อหาบ่ข้อใดข้อสี่
ข้อสอง สั่งข้อสอง
อืม ต้นหัวต้น
นี่
มีการเคาะพร้อม
เอามันจะทำเพื่อมัน บ่แน่นอน
<laughs> มีการเคาะเบิ่งนิดๆ
เป็นไปได้
<laughs> ขยับนิดๆหน่อยๆ ต้องเคาะเบิ่งจักหน่อย เอาชุดอันชุดที่อัดไว้เบิดมันมาอย่างนั้น
แม่น
มันที่เขาเเอาไปที่ไปจุดที่เพิ่นเอาไปเบิดได้บ่
ไปเบิด
มันนี่นี่มีนี่มีแต่ชุดใหม่เบิดบ่นี่
จุดใหม่
อืม นะครับนี่ก็ชุดใหม่ถือว่าชุดใหม่เบิดครับใหม่ทั้งหัวทั้งหาง ทุกอย่างคือใหม่หมด
หลังหยุดพักไปวัง เจ็ดเดือน บ่ได้เข้า
ทราบก็หยุดพักไปบ่ได้อัดบ่ได้นั่นไปก็ประมาณ สองเดือนสามเดือนครับ
บ่ได้ไปเข้าสนามของเขาอีก
อืม บ่ได้ค่อยเข้าสนามนะเพิ่น
แปดนี่
หรือทีมงานเฮา เอฟ ซี เฮา อยากรู้ว่าที่ตั้งมันอยู่ไสนอ อันมันอยู่ไสนอกับแล้วผมสิลงในถ่ายคลิปให้เบิ่งครับถ่ายคลิปไว้ให้กับเบอร์พร้อมเบอร์โทรหาผู้ใดพี่น้อง เอฟ ซี อยากมาเยี่ยมเยียน พ่อใหญ่งวนเฮา ก็เข้ามาได้ครับยินดีต้อนรับ
เบิกฟ้านครดงนี่ละ
ครับกลับมาอยู่อยู่นำกันครับ นำกันครับนำกัน มาเยี่ยมมาเยียนได้ครับ มาหาไปมาหาสู่กันได้ครับบ้านไก่เลี้ยนเคียง เอฟ ซี เฮา นี่ก็ถือว่าเบิดได้ครับหางช่วงมังหันเต็มครับเต็มเต็มนี่ได้เต็มล็อกแปลว่ามีคนกล่าวได้ มี เอฟ ซี มีทีมงานเพิ่นก็ได้มาเอาไปใส่ไปซอยน้ำเนี่ย ก็ได้แบ่งกัน แบ่งไปปันไป อันไหนเฮาแบ่งได้เฮาก็แบ่ง แบ่งกันใส่ครับ มาติดตามเบิ่งครับว่าคลอดแล้วมันสิสวยงามขนาดใด เดี๋ยวผมก็สิได้กลับมารีวิวและมาถ่ายทำให้เบิ่งอีกเที่ยนึงครับผม ครับผมสวัสดีครับไอ้หวนสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผม